รายการอร่อยช่อง ห้า เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงมีนัดกับเราสองคนกับอร่อยช่องห้าครับผม
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะความอร่อยส่งตรงถึงมือคุณแน่นอนแต่วันนี้พี่เจี๊ยบที่สำคัญเลยก็คือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ บางคนก็ยังอยู่ต่างจังหวัดนะบางคนก็เริ่มทยอยเข้ากรุงเทพกันแล้วล่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนความอร่อยของเรายังมีเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
อือฮึ ครับผมนะฮะอ่ะเทศกาลสงกรานต์
เอางี้เราเล่นอะไรที่มันเป็นแบบอะไรโบราณโบราณดีไหมเอาเป็นธีมแบบโบราณโบราณไหมดีไหม
เอาเป็นสูตรโบราณ สูตรโบราณโบราณพี่มีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลียง
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเลียงสูตรโบราณจริงๆฮะแล้วเขาเอาเส้นหมี่กรอบเนี่ยเอามาทำเป็นเส้นต้มยำและอร่อยมากๆเลย
อ่า ร้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่แถววังหินครับ
โอเคงั้นเราไปดูก๋วยเตี๋ยวเลียงกันเลยค่ะสูตรโบราณค่ะ
เชิญเลยครับ ช่วงอร่อยซอกแซกสนับสนุนโดยแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะตอนนี้ผมมาเดินอยู่ที่วังหินนะฮะอยู่ซอยแปดนี่เองครับคุณผู้ชมครับฝั่งตรงข้ามซอยเก้าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกอร่อยมากเขามีสูตรเฉพาะของตัวเองนะฮะน้ำซุปความหวานมาจากสมุนไพรไทยครับไปถามเคล็ดลับของเขาดีกว่านะครับเขามีสูตรยังไงทำให้น้ำซุปหอมหวานแบบนี้นะครับ กับสูตรเจ๊ก่อยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะนี่ก็คือ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ก่อยเจ้าของร้านนะฮะขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
หมูเลียงคืออะไรจ๊ะป้า
คือมันเป็นน้ำสมุนไพรนะคะเป็นตะไคร้ข่าอะไรพวกนี้แล้วก็เร่วหอมมันจะเป็นสมุนไพรแล้วเราจะต้มนานมาก เป็นวันเลยค่ะ
ครับผม เคี่ยวเป็นวัน
ค่ะเพราะว่าใช้ถ่าน
กว่าจะได้ตัวนี้มา ใช้ถ่าน
ใช้ถ่านเลยเราไม่ใช้แก๊สเลย
ใช่ฮะมันก็จะมีความหอมของมันโดยการใช้แก๊สหุงต้มมันก็จะเป็นอีกกลิ่นอีกรสชาติหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า
นะฮะสำหรับคนที่กินก็จะรู้ทันทีว่าใช้เตาถ่านใช้เตาแก๊ส
คน คนเก่าโบราณเนี่ย
เออ
จะใช้แบบนี้
อย่างที่เจี๊ยบเห็นตรงหน้านะฮะนั่นก็คือมีหมูอะไรบ้างฮะเราใส่อะไรบ้าง
ค่ะ มีหมูอันนี้หมูจัมโบ้นะคะหมู
หมูจับโบ้นะฮะหมูหมูเด้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตับ ค่ะหมูเด้งตับแล้วก็อันนี้หมูสไลด์เส้นก็มีบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่บะเส้นวุ้นเส้นค่ะ
ครับ อืม
บะหมี่กรอบบะหมี่สาหร่ายค่ะ
อ่าบะหมี่สาหร่ายก็มีใช่ไหมคือเส้นมีเยอะมากครับคุณผู้ชมครับแล้วแต่คุณผู้ชมชอบแบบไหนก็แล้วกันแต่ที่แปลกมากๆก็คือเนี่ยเส้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติจะเป็นราดหน้า
เป๊ะค่ะเดี๋ยวนี้เรามาทำต้มยำ
เรามาทำเป็นต้มยำ
บะหมี่กรอบค่ะ
อย่างนั้นเจ๊ขอชิมอันนี้ได้ไหมจ๊ะก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาชิมกันดูนะฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ใช้เส้น หมี่กรอบอร่อยแน่ครับ อันนี้เป็นหมี่กรอบนะ เป็นหมี่กรอบ
อันนี้เส้นเล็กหมูเรียงค่ะ
หมูเรียงที่พูดถึงก็คือน้ำสมุนไพร
ใช่ค่ะ
แม่ผมอยากรู้มันมีสมุนไพรอะไรบ้างนะ
มันมีเลี้ยวมีข่ามีตะไคร้
เร็วทำให้น้ำซุปหอม
ค่ะและ ทำให้น้ำซุปหอมแล้วมันเป็นเลี้ยวนี่มันหอมเย็นนะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ต้มยำ
ไม่ใช่ต้มยำค่ะธรรมดา
นะฮะอันนี้ก็คือเป็น
แห้งค่ะ
แห้งเส้นอะไรเอ่ย
บะหมี่สาหร่ายนะคะ
บะหมี่สาหร่ายนะฮะผมสังเกตดูจากพริกนะแม่อันนี้คั่ว
ค่ะ คั่วเองหมดเลยค่ะเราใช้พริกขี้หนูเม็ดเล็กๆเลยนะคะ
โอเคใครอยากจะทานนะฮะแวะมาทานได้เลยนะฮะที่นี่เขาเปิดทุกๆวันนะครับขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับแต่ขออนุญาตชิมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะฮะป้า โอ้อร่อยอ่ะ ปกตินะฮะถ้าเป็นเส้นหมี่กรอบแบบเนี้ยเราก็จะทานแต่ราดหน้าไงแต่มาทำมันต้มต้มยำมันมีความกรุบกรอบรสชาติพอดีไม่ต้องปรุงเพิ่ม ครบทุกรสสั่งให้ได้เลยฮะนี่ก็คือเส้นหมี่กรอบนะฮะเขาอร่อยจริงๆนะครับต่อไปนี่นะครับอันนี้เป็นบะหมี่สาหร่ายนะฮะสังเกตดูนะฮะเครื่องก็จะใส่มาเรียบร้อยในนี้ก็จะมีชิ้นมะนาวให้ แต่อันนี้จะเป็นหมูสไลด์นะฮะหมูสไลด์บาง อืม พอมากินแห้งก็ไม่ต้องปรุงอีกอ่ะส่วนเรื่องของหมูก็เป็นหมูสไลด์แผ่นบางๆแบบนี้ไงอร่อยเชื่อดิคุณมากินคุณต้องมีเบิ้ล เบิ้ลจริงเนี่ยฮะบะหมี่แห้งดอนจริงมาต้องสั่งต่อไปอันนี้เป็นน้ำ น้ำเลียง อืมจุดเด่นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับผมว่าก๋วยเตี๋ยวแน่นอนมันก็ต้องมีเส้นมีอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จุดเด่นของร้านแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันแต่ร้านร้านของแม่เนี่ยเขาจะเน้นความหวานของน้ำซุปแบบไทยๆแล้วก็ใส่สมุนไพรไทยเข้าไปในน้ำซุปนะฮะนั่นก็คือจุดเด่นของเขาตรงนี้นะครับแต่สำหรับผมเพิ่มความเข้มข้นนะฮะเขาบอกว่าพริกที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนเขาเลือกใช้นี่ นี่ไง พริกคั่วใช้พริกเม็ดเล็กก็แหละคั่วให้แห้งแล้วก็ โขลกปั่นกันเองนะครับออกมาแบบเนี้ยเนี่ยความหอมก็มาจากตัวพริกนี่เหมือนกัน นะครับแล้วก็เติมน้ำปลา โอ้โห นัวไหม ลูกชิ้นก็เล่นลูกชิ้นหมูอย่างดีแป้งน้อยเหมาะสำหรับกินกับก๋วยเตี๋ยวฮะพริกคั่วของเขาอะใช้สดใช้ใหม่ทุกวันนะฮะต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือจุดเด่นของเขาทำให้เขาขยายร้านมาใหญ่โตขนาดนี้นะฮะจากร้านเล็กๆนะครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นร้านที่ใหญ่ นะฮะสมคำล่ำลือนะครับกับร้านนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงมิตรสลาลมนะฮะช่วงสงกรานต์แบบนี้นะฮะใครผ่านไปผ่านมานะครับแถววังหินนะฮะก็เล่นน้ำเล่นท่าเสร็จมาก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวกันเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงนะครับเป็นต้นไปนะครับไม่มีวันหยุดนะฮะแวะมาทานกันได้รับรองคุณทานชามเดียวไม่มีพอต้องมีเบิ้ลแวะมากินกันได้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ